ผมคาดหวังว่าหนังเรื่องนี้ครับจะโดนใจคนทั่วโลกที่รักมวยไทยเหมือนผม
ซุ่มถ่ายทำกันมานานกว่า 2 ปีค่ะ ล่าสุดกับภาพยนตร์ร่วมทุนไทยจีนฟอร์มยักษ์นะคะ อย่าง Phuket Dangerous นะคะ กำกับการแสดงโดยธรรมรักษ์ กมุทมาโนชญ์นะคะ ผู้คร่ำหวอดในวงการแผ่นฟิล์มมานานกว่า 30 ปีค่ะ กับคอนเซปต์มวยไทยมีเอาไว้เพื่อปกป้องไม่ได้มีไว้เพื่อทำลาย ภายใต้ปีกของ T&Y Global Group จำกัดนะคะ ได้เวลาอวดโฉมค่ะ โดยมี 3 ผู้บริหารนะคะ อย่างคุณโอภาศสายใหม จางอี้ซื่อนะคะ และปอนรุ่งรัตน์ค่ะ ได้จัดเปิดรอบพิเศษนะคะ เพื่อต้อนรับนักลงทุนจากต่างชาติที่สนใจที่จะซื้อลิขสิทธิ์ไปฉายในต่างประเทศได้ชมกันเป็นครั้งแรก ก่อนที่จะมีโปรแกรมนะคะเข้าฉายทั่วไทยทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ ปลายปีนี้ ในงานดังกล่าวนะคะ ก็ยังมีทีมนักแสดงนำค่ะ ทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งจีนไปร่วมด้วยนะคะนำทีมโดยฟ่านรุ่ยเฉียงค่ะ แอนวรินดาเนินเพิ่มพิสุทธิ์นะคะ ซันชรวนค่ะ ปอปอประภาวีนะคะ ซึ่งงานนี้นะคะถูกจัดขึ้นที่โรงภาพยนตร์โคลิเซียมมัลติเพล็กซ์พาราไดซ์ภูเก็ตค่ะ ซึ่งบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความคึกคักนะคะ ถือได้ว่าเป็นการรวมตัวกันของนักลงทุนต่างชาติที่ได้เดินทางมุ่งตรงมายังจังหวัดภูเก็ตนะคะ เพื่อร่วมชมภาพยนตร์ Phuket Dangerous นะคะ ทั้งนักลงทุนชาวจีน รัสเซีย มาเลเซีย อินโดนีเซีย เมียนมา เวียดนาม และหลายประเทศค่ะในตะวันออกกลางนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่างานนี้นะคะเป็นไปในทิศทางที่ดี เพราะว่านอกจากจะมีการพูดคุยกันนะคะ เรื่องซื้อภาพยนตร์ไปฉายในต่างประเทศแล้วนะคะ ยังมีการพูดคุยกันถึงการร่วมลงทุนในการทำภาค 2 อีกด้วยกันท่านผู้ชม นอกจากนี้นะคะในภาพยนตร์เรื่องดังกล่าวเนี่ยยังรวมนักแสดงมากฝีมืออีกมากมายเลยนะคะ อาทิมอสพิเชษเปียบยอดยิ่งค่ะ ไซม่อนกุ๊ก ปราบประดลสุวรรณบางนะคะ จางเคอทิงสันอี้เหอ โจเซฟโรเบิร์ตเฮนเล่ นิติกรสิมาลีค่ะ มาร์คทุเมโอนะคะ ถั่วแระค่ะ แล้วก็คนอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ซึ่งความพิเศษของภาพยนตร์ Phuket Dangerous นะคะ คือการถ่ายทำที่จังหวัดภูเก็ต 100% ค่ะ ซึ่งนอกจากที่จะเน้นเรื่องของการโชว์มวยไทยให้ต่างชาติได้ประจักษ์ถึงความยิ่งใหญ่แล้วเนี่ยนะคะ ความสวยงามแล้วก็ความแข็งแกร่งแล้ว ยังมุ่งเน้นนะคะ เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตอีกด้วยค่ะ
ต้องขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมเป็นแขก VIP ของเราในวันนี้นะครับและผมหวังว่าหนังเรื่อง Phuket Dangerous เนี่ยจะไปโดนใจคนไทยที่รักมวยไทยเหมือนผมนะครับและคนทั่วโลกนะฮะ ผมรู้สึกดีใจมากนะครับหลังจากที่ความทุ่มเทของทุกคนนะครับมันสำเร็จแล้วแล้วก็ผมคาดหวังว่าหนังเรื่องนี้ครับ จะโดนใจ คนทั่วโลกที่รักมวยไทยเหมือนผมนะครับ 他问你有什么感觉今天来做这个事情？
我觉得很有意义啊，然后很开心。
ลูกศิษย์บอกว่ารู้สึกเหมือนมีความสุขแล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจมากๆที่ได้มาร่วมงานแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับผม หนังบู๊ที่เป็นแก่นแท้ของมวยไทยจริงๆเนี่ยมันอาจจะยังมีไม่เยอะในตลาดโลกนะครับมีชื่อเสียงไปทั่วโลกแล้วเท่าที่ติดต่อมาก็มีอย่างต่ำ 5-6 ประเทศครับผม
ก็สำหรับแอนนะคะก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกเนาะที่แบบได้เล่นก็รู้สึกตอนแรกก็ตื่นเต้นนะคะแล้วก็พอได้ทำออกมาจริงๆก็รู้สึกภูมิใจนะคะที่แบบได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะแล้วก็พวกฉากแอคชั่นฉากบู๊ต่างๆเนี่ยก็ซ้อมกันมาแบบว่าก็ตอนถ่ายก็หลาย take อยู่แต่ว่าสุดท้ายก็สนุกแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
他说你有教他吗？打泰拳的事情。
有教一点点，教一点点，
<laughs> 对啊，
嗯，
也说
有教他一点点，
เขาบอกว่ามีสอนบ้างนิดหน่อย
นิดหน่อย。
ค่ะนิดหน่อยค่ะนิดหน่อย ตื่นเต้นมากๆค่ะ เพราะว่าก็ถ่ายทำเรื่องนี้ไปก็ค่อนข้างแบบว่าหนักสำหรับแอนพอสมควรด้วยบทที่มันค่อนข้างจะมีความดราม่าเยอะอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนไปติดตามดูนะคะว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นไง
ยังไงผมก็ขอถือโอกาสนี้นะครับ เพื่อฝากถึง คนไทยทุกคนที่รักมวยไทยแล้วก็คนทั่วโลกลูกศิษย์ลูกหาของผมเองนะครับยิ่งตอนนี้ รัฐบาลไทยพยายามที่จะผลักดันให้มวยไทยเนี่ยครับเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์นะครับ ผม ในฐานะที่คนที่อยู่ในวงการมวยแล้วก็รักมวยไทยด้วยหัวใจจริงๆเอาประมาณที่ว่ากรีดเลือดผมออกนี่คือมวยไทยเลยเหรอฮะเพราะฉะนั้นผม คาดหวังนะครับว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นส่วนเล็กๆตอนนี้มวยไทยมันไม่ใช่แค่มรดกไทยนะครับมันคือมวยไทยมรดกไทยมรดกโลกนะฮะช่วยกันผลักดันนิดนึงนะฮะให้มวยไทยของเราเนี่ยครับไปเป็นมรดกโลกจริงๆแล้วคนที่จะได้รับผลประโยชน์จริงๆก็คือลูกหลานคนไทยทุกคนครับผมเชื่ออย่างนั้นครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะครับ